ชั่วร้ายมาก
อ้าวเหลือเก้าสิบเก้าส้นแล้ว
อ้าวโอ้โห มือมาถึงก็เก้าเก้าเลยเหรอ
คือ
พี่เพชรชอบเลขหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงแค่นั้นพอ เฮ้ย
คือประเด็นคือ กูไม่ stream แค่ไม่กี่วัน กูไม่อยู่อ่ะเอาง่ายๆวันนั้นกูไม่อยู่อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นวะ มันมายังไงเนี่ย
บินมา
กูมาทันวะ
เฮ้ยกูมาทันอ่ะ เพิ่งมาเพิ่งขึ้น
มัน มันมายังไงใครก็ได้บอกกูทีเถอะ เกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นกูไม่รู้เรื่องเลย
โอ้เธอหวานเจ
คนสวยมาแล้ว
เอางี้นะ
ี๊ยบ
กูไม่ค่อยได้คุยกับลุง
ไม่รู้
แล้วกูก็ไม่รู้ด้วยว่าตอนนี้มัน เข้านี้แล้ว ได้ไงเนี่ย
อาจเป็นพอพื้นดวงหรือเปล่า
ตอนแรกมันเท่าไหร่
ห้าสิบ
มาไงครึ่งวะ
อ๋อเมื่อพี่เพชรเขาไม่เห็นน่ะไอ้ที่บวกอ่ะ
คนสวยมักจะมาทำระบบเหรอ
<laughs> บวกไหม
แป๊บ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 คือกูแค่อยากรู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับกับ stream กูคือกูไม่รู้ว่ามัน เท่านี้อ่ะ คือประเด็นคือเข้าใจว่าแบบเออมาไม่ค่อยมาใช่ไหม
เหลือเก้าสิบเก้ามาจากแสน
ใช่ไหมล่ะไอ้ก้อยมึงก็ไม่รู้เหมือนกันเหรอ
โอ้ <laughs> เคมเร็วด้วยนะคนเนี้ย
ท้าระบบ
หอบลี่หีบเลอหอบลี่หีบเลอลาดลี่
เมื่อบูสต์บูดเติมไฟห้าร้อยครับ มึงนึ่งนึงร้อยร่อยร้อยบวก
อืม
<laughs> เติมไฟกันหน่อยทุกคนส่งไลน์เติมไฟหน่อยครับ ส่งไลน์เติมไฟหน่อยครับทุกคนใครมาใหม่ส่งไลน์เติมไฟหน่อยครับ
ตอนนั้นล่าสุดมันเห็นประมาณหกสิบชั่วโมง
นี่ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่าวะ
โอ้ยเมื่อกี้พี่
นี่ฉันกำลังฝันอยู่หรือเปล่า
เมื่อกี้พี่เพชรไม่เห็นนะเมื่อ
กูเห็นแล้ว
เอาเหรอ
กูเห็นเต็มสองตาเลยแหละแต่กูไม่อยากจ้อง
ลุงท้าทายระบบ
กูเครียด ฮะ เธอท้าทายระบบเหรอ
เออไม่มันท้ากันเองไม่เกี่ยวกับเขา
ลุงท้าระบบไหมเย้
ไม่เกี่ยวกับเขา
เนี่ยมีแต่คนบอกเธอท้าทายระบบอะ
เอ้าคนพูดก็เป็นอย่างนั้นแหละเขานั่งเฉยๆเขานั่งแบบว่าแทบพนมมืออะ เขาแทบแบบใส่ชุดขาว stream อะ
ลุงบอกว่าอยากโดนหนึ่งร้อย
ฮะไปพูดตอนไหน
บอกอยาก
มั่ว
เลิกกันเลย
เมื่อมั่ว
ทุกคนเป็นพยาน
คือ
พี่เพชรเป็นคนพูด
คืออีคนที่ปากดีอ่ะมันไม่ได้นั่งตรงนี้ตลอดไงมันแค่มาชั่วคราวแวบๆแบมๆอีคนที่มันนั่งอยู่ตรงนี้ตลอดแต่กูกู
<laughs>
หาซีแมงเลย
วิเดี๋ยวบิน <laughs> เพิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวบิน
อุ้ยขอโทษจ้า สวัสดีค่ะหนูเป็นเด็กน้อยน่ารักพูดจา
เอ อ
เซฟปั้ง
เรียบร้อย
เรียบร้อยมาก
ก็
เวลาเขาเป็นแค่ตัวเลข
ไม่มีไม่มีอะไรจะพูดนอกจากไม่มาแป๊บเดียวทำกูขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ดีแล้วนะอยู่กับคนดูอบอุ่นตลอดเวลา
ฮะ ก็ดีแล้วนะอยู่กับคนดูอบอุ่นตลอดเวลา
ลุงกวนโอ้ยเป็นเหตุ
อุ่นจนร้อนเลย หรอสรุปคือเป็นเพราะลุงจริงๆหรอ
ใช่เหรอ มั่วแล้วเมดเนี่ยทุกคนใส่ร้าย ทุกคนใส่ร้ายกี่เท่าไหร่อ่ะหนึ่งสองสาม
ใช่
สี่ห้า เขาแค่พูดว่าบออัวกรลบให้น้องลบ ทุกคนลบเวลาได้นะครับ บออัวกรลบ อ่ะ
เชี่ยมาไงวะเนี่ย
ตำนาน
โอ้
ตำนานศรีราชา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปรับนี้ขึ้นหน่อย แม่งนี่สะอือกู
หนูยังงงเลยคาร่ามาไงเอ่ย
อาจจะเป็นแค่ฝันไปก็ได้
อ่าสดใสสดใส สดใส สดใสเนาะ
เมื่อบอกลุงยิงตรงนั้นได้เมื่อแหละแต่ลุงตุยเองเมื่อบวกเลยค่ะ
อ๋อ
<laughs>
สรุปแล้วนะ
แต่ก็สบายแล้วไปกันต่อ
อีตัวต้นเรื่องอ่ะ อีนี่
ไหน
ถูกไหม
อ๋อวิ่งไปนู่นแล้ว
ก็คืออีตัวต้นเรื่องอยู่นี่
มันมันวิ่งไปนู่นแล้ว
จ้า
แม่
ทำใจให้สบาย
จะให้สบาย
ถูก
ถูกกบ
เอางี้นะ
ถูก ถูกใจ
ปัญหา ในเมื่อตัวปัญหาอยู่ตรงไหนเราก็แก้ตรงนั้น เลิกกับลุง
อ้าว อ้าว
เปลี่ยนผัวใหม่
อ้าวไงไม่ใช่เหรอ
ดีที่สุด
ใช่เหรอ
เออ
สู้ๆนะคะกับอากาศหนาวนอกบ้าน
อ้าวชิบหาย
ไอที่พูดมามันก็มีเหตุหูหนูเอ้ยเหตุผล
เหตุสู
อะไร เหตุผลถูกแล้ว
อ๋อใจมันชอบเธอนี่นี่อยากจะเฮ้ยโลเอลี่
ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยชั่วโมงที่กูไม่ได้ตั้งใจอยากจะให้มันเป็นนะครับขอบคุณนะครับ
อ๋อ พี่เพชรอยากเห็นด้วยตัวเอง
ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยสี่ชั่วโมงด้วยนะครับ ยังยังไม่รู้ขึ้นเต้นอีก
เออ
สงสัยเธอชอบสองร้อย
ลุงบอกอยากได้สองร้อย
เนี่ยแหละมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยมันมีกันเองแหละบางครั้งหน้าติมลุงอยากได้หนึ่งร้อยปั๊บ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 
ถ้าไม่ติดว่าวันนี้กูป่วยอยู่นะมึงโดนกูแน่
เขาไม่ผิดอีเมลเลยเขามีหลักฐาน
ถ้าไม่ติดว่าวันนี้กูป่วยอยู่นะ
เมื่อกี้ลุงบอก
นะใช่มันมันจะพูดกับเขาอย่างเงี้ยแหละรอบที่แล้วอ่ะลุงบอกอย่าลุงบอกอย่า
พอเถอะนะ ขอร้องให้มันอยู่แค่นี้ ให้มันแค่นี้แล้วลงไป
เออ
ไม่ขึ้นมา
เออมันจะลงมันมันไม่มีขึ้นแล้วมันจะลงเรื่อยๆเวลา
มันโอเคแล้ว
ถามคนดูลุง
จนจนเวลาหมด
อ๋อ
ลุงบอกมันน้อยไป
ฮะพูดซ้ำเลยพูดซ้ำสิ
กูบอกแล้ว ปัญหาที่ถูกต้องอ่ะ
เอฟละ
คือการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องคือเราจะต้องแก้ที่ตัวปัญหา ผัวกูพุยผัวกู
ผัวคือผี
ทุกคนเป็นพยาน
ผีคือผัว
ผัวกู ผัวคือกูตัวปัญหา
ผัวมีสี
กูต้องแก้ที่ผัวกูนี่แหละไม่ต้องไปแก้ที่ไหนแล้ว ยังไงวะ
อ่ะ แบบไหนอ่ะ
เล่นอะไรวะเนี่ยวันนี้ฮะ
นี่ทาโก้เอ้ยนี่ไงขายสมูทตี้มาใหม่ติดท็อปเนี่ย
ยังไม่รู้เลยเนี่ยเปิด ใช่เหรอ
เปลี่ยนเหลือถึงโอ
เนี่ยซูชิริมหนุนเนี่ย
เวลาก็เหมือนหุ้นขึ้นขึ้นลงลง
ใช่
เหมือนหุ้นขึ้นลงเออว่ะ
ฮะ ทำไมกูไม่ได้คิดว่ามันเป็นหุ้นอะ
ใส่ใกล้ชั้น เอ็ม เอ็ม สองครับ
นี่ขายสมูทตี้อ่ะหน้าเขายิ้มแย้มมาลูกค้า
ใช่เหรอ
เออดูดิ
ทำไมลูกค้ากูหน้า
เดี๋ยวเธอจะออกออกไปซูชิมีซูชิด้วยนะเธอดูลูกค้าดิ
ลูกค้าหน้าตาประหลาดจังวะ
เนี่ยซูชิ
เชื่อรู้ไหมลูกค้าเป็นอย่างเงี้ย
ซูชิเอ่อลูกค้าต่อคอมา
โอ้โห
คอเลโก้เยลลี่
เอาไงอะเนี่ย เอาวันวันนี้ Roblox ใช่ไหมวันเนี้ยไม่รู้โหลด อาร์ วี รอแล้วนะไม่หรอก โหลดแล้ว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 ไม่มีอะไรหรอกโหลดแล้วสวัสดีครับขอบคุณผู้ติดตามโอ๊ยทุย
พอดีไหมไม่
ขอดูด้วย
ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะครับขอดี
สวัสดีครับ
เมอร์
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะคะผมขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะกดติดตามมีรูปขึ้นจอมีชื่อขึ้นจอมีเสียงสิริอ่านมาส่งใจส้มถึงเวลสามนะ
อาวีมะ
เบิ่มเบิ่ม
จ๊ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเขาเป็นนี่วะ
ฮะ
เจ็กซีฮองเต้
ซูโทเปียสอง
นี่เจ็กซีฮองเต้
วันนี้ต้องนอนเร็วเสียใจมาว่ามาว่ามาว่าแงมแงม
รู้แต่ที่รู้ซูโทเปียสองกูท้องแล้วเหรอ
แบบกระโดด
แงม
โอ้โหเบอร์
อุ้ยท้องเลยเหรอ
เออวันนี้นอนเร็วเสียใจไม่เป็นไรนะเจ๊มาแค่เที่ยงคืนเจ๊มาแค่เที่ยงคืนเที่ยงคืนพอเพราะว่าป่วยนะคะทุกคนอาจจะอองๆนิดนึงพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องนะลิ้นพันๆกัน
มินิฮอลเลอร์
นั่นแหละแต่เดี๋ยวไปทำงานต่อเอาอะไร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 ดีจ๊ะเอาอะไรดีจ๊ะเอาอะไรดีจ๊ะเอาอะไรดีจ๊ะเชื่อมอง
อาวีมาเมอร์
มองเวลาแล้วสุดแสนซ้ำใจว่ะ
เมอร์เอ๋ย
เมื่อ
เมื่อเอ๋ยเมื่อหายเมื่อ
เอฟ เอฟ ไหม
ไปไหน เอฟ เอฟ ไหมอืม
เมอร์จ้ะ เมดไงจะใครล่ะขออนุญาตถ่วงเวลาครับ
อย่า ยังไม่เปลี่ยนเพลงเหรอ
เมอร์จ้ะ
เออไม่มีคนส่งขอขอเลยอะ
เมดไงจะใครล่ะขออนุญาตถ่วงเวลาครับ
แล้วกูก็ป่วยอยู่
<laughs> ขออนุญาตบวก
แล้วกูก็ แล้วกูก็ดันเต้น
ยังบวกอีกเหรอครับ
ขอบคุณครับยังจะบวกอีกเหรอ
เอ็มเอ็ม สองครับ
พอแล้วมั้ง เวลามันเยอะแล้วนะ สวัสดีครับขอบคุณเมธนะ เมษาหรือเปล่า
สร้างห้องไรอะ
สร้างห้อง สร้างห้องอะไรอะ
เออสร้างห้องอะไร
สร้างห้องอะไร ล่างซุ่งลองหูอะไร
สร้างสรรค์ สร้างสวรรค์
สร้างอะไรจ๊ะ
สร้างจันทร์เฮ้ย แม็กโซเติมอ่ะ หุยแม็กโซเติมว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เออแม็กโซเติมว่ะ The Force ว่ะ
หืม สร้างห้องอะไร
เฟสเจอี
สร้างห้องอะไรจ๊ะ
หัวใจมันชอบเธออีลี่
พูด พูดมา อุ้ยขอบคุณผู้ติดตามใหม่ครับ
นี่ผู้เล็ดพุช
หืม พูดมา
พี่เพชร
จ๋า
หน่ยไม่รู้
หนุ่ยไม่รู้ หนุ่ยไม่รู้ผีก็ไม่รู้ ผีก็ไม่รู้หนุ่ยก็ไม่รู้
นักสืบ
อืม
นักสืบเป็ด
เฮ้ยน่าเล่นนะ นี่
นี่มีชายแดนด้วยดูตรวจ
อันนี้ห้าสิบวันบนแพ
ตรวจจับว่าเป็นผีหรือคนเนี่ย
ใช่เหรอ
เออเป็นคนหรือเป็นผี
หนูหลวยสู่ร้อยมุ้ย
อุ้ยน่าเล่นอยู่นะเนี้ย
เออจัดเลย
แย่แล้วล่ะ
เฮ้ยนี่น่าเล่นนะ
จัดเลย
ไปสองเปอร์เซ็นต์ แย่แล้วล่ะทำไมอะไรถึงแย่
ภาพยนตร์สองสาม
อะไรแย่จ๊ะ
เวลา
มันจะมีอะไรแย่ มันจะมีอะไรแย่นอกจากเวลาตอนนี้มึงดูดิ
หนุยไม่รู้เมื่อบอกแต่เดียว
นุ่ยไม่รู้ เมื่อบอกแต่เดียว เดี๋ยวรอซัมเมอร์บอกแล้วกันนะ
อ่ะเล่นเหรอ
เราจะไป เล่นรอนะครับ
สีฟ้าไปเลย
เดี๋ยว ได้ดิ go
Stay with me ว่าเมื่อเปลี่ยนไป
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณที่ตามใหม่นะ
อาร์ วี สร้างห้องแน่เลย
ใช่หรอ สร้างห้องใครจะเล่นอ่ะไม่ค่อยมีใครเล่นอ่ะ
อะไรคือร้อยชั่วโมง
อะไรคือร้อยชั่วโมง
เส้นชายแดนไทยเขมรเหรอคะ
มึงก็ตามไม่ทันเหมือนกันใช่ไหมมัง กูก็ตามไม่ทันเหมือนกันมัง
มองหน้าตัวเองในกระจกแล้วแสบตามากทนความสวยไม่ไหว
อุ้ย
ไว้ เล่นเหรอ
อ๋อนี่ไงเราเราเดินไปเรื่อยๆอ่ะ
เล่นเหรอ
เลี้ยวมาแล้ว
คืออะไรอ่ะ อ่ะแล้วเราต้องยังไง
อันนี้คือเล่นแล้วเหรอ
แบบไรนี่
เรา ไม่รู้อ่ะงงเหมือนกัน
ฟรี
เฮ้ยอหย่างนี้
เดินไปเรื่อย
อหย่างนี้ อีกนานไหม
ๆอ๋อใช้เงินซื้อซื้อแถวไปเรื่อยๆเพื่อไปถึงประตู
อ๋อ แค่เนี้ยนะ
เส้นชายแดนไทยกัมพูชา
อ๋อ อ๋อ
อ๋อมีแซงคิวด้วย ที่บ้านไม่สั่งสอนหรอคะเรื่องมารยาท
อ๋อใช้ตังค์เพื่อซื้อคิวผ่านชายแดนไวๆเอาไปเธอซื้อเลยเนี่ยมีสามหมื่นแปดเนี่ยซื้อเลยรัวๆหมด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 
เหรอ
ดิสไมจ้า
เอาเอาเอา อุ๊ย
โดนแซง
หนึ่งร้อยลุงนอนนอกบ้านยัง
ฮะ
<laughs> นอนแล้วเข้ามาแล้ว
เออ จริต ที่พูดมาก็ถือว่ามีเหตุหูหนู
อ่ะมึงเอาผ้าห่มมาให้ลุงด้วย
เออ จริตก็มาดูแลลุงด้วยนะ
รถกุดหลีสู่เหลียวขู่และแทงโคได้หรอ
เฮ้ย
ก็ตื่นเบิด
อะไรอ่ะ
เฮ้
กดว่าละ แทงคิว เลิศเลยละ
อ่ะ
เมื่อบูสต์บูดเติมไฟหนึ่งร้อยครับ
จริตแต่งตัวใหม่ด้วย บี เอ็ม เอ็ม สองพันห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ไฮลงไฮไลท์ฟรีฟานเกมดีนามมัน
อ้าว Free Fire
ก็
อ๋อ
เค เคครับพี่
วิตังแสนกว่าเอ้ยเธอเธอเดี๋ยวเพิ่งเธอลองซื้อที่แสนหนึ่งอะ
จัดไปครับผม
แสนหนึ่งมันถึงไหน ปับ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 เออกดดิ โอ้โหได้สองที
จุดจบใหม่ลาก่อนเพื่อนๆ
Go to Free Fire เรามันรัก Free Fire อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วง
อืม ใช่อะไรก็ Free Fire Free Fire
ใช่
เคลียร์งานกันจ้า
เรารัก Free Fire อยู่แล้วนะคะ Go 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 สร้างห้องไฮไลท์เหรอ ได้ดิ
ไม่จือ
ฮะ ไปชาร์จกันนะแบตจะหมด
ได้กินความตอนจุดๆไปชาร์จแบตไปก่อนแบตจะหมด
เดี๋ยวห้าทุ่มดัน อาร์วีอืม โอเค
เดทห้าทุ่มดันอาร์
ไปไปชาร์จรอเลย
วี
จัดไป จัดไปลูกพี่ ลีลูกผู้ ผู้ลูกพี่ อะไรวะ กูเป็นอะไรเนี่ย
ลีฟูลูพี่
นี่นะคะ คนอองนะคะ
ลีฟูลูฟี่
อุ้ยขอบคุณผู้ติดตามใหม่ครับกดติดตามมีรูปขึ้นจอมีชื่อขึ้นจอนะ
ดันหนึ่งชั่วโมงสุดท้าย
ด้านหนึ่งชั่วโมงสุดท้าย กดติดตามมีรูปขึ้นจอมีชื่อขึ้นจอนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะไฮครับสวัสดีครับ
เพราะจอ
ลูกพี่ผมหิวข้าว หิวข้าวกินข้าว ถ้าห้าวก็กิน
ซีน
อ้าวหาย
อ่า
จำไว้นะคะเที่ยงคืนไม่มีอยู่จริง
เด้งเหรอ เที่ยงคืน เที่ยงคืน ต้องไอ้นี่ไง ต้องแบบว่า อืม เขียนสคริปต์ส่งลูกค้าไง
พี่เพชรหนูมีอะไรจะบอกหนูสวยมาก
อ๋อจ้า จ้า เวลาเยอะเกิน ใช่ไหม คิดเหมือนกันใช่ไหม
<laughs>
คิดเหมือนกันใช่ไหม
เวลาเป็นแค่ตัวเลข
ฮะ
เขียนสคริปต์เท่ากับ
เวลาเป็นแค่ตัวเลขวะเซ่
<laughs>
มึงมานั่งสิ มึงมานั่งสิ มึงนั่งมึงก็รู้ไม่ใช่เหรอ มันไม่เคยลดเลยอ่ะ มึงนั่งมึงก็รู้นี่
อุ้ยวันนั้นลดไปตั้งแบบสิบกว่าชั่วโมงอ่ะแม่งงอกมาอีก
อย่าใช้คำว่าลดเลย
<laughs> อ้าวมันเป็นตัวเขา
อย่าใช้คำว่าลดเลย ลดไปแค่สิบชั่วโมงแล้วงอกขึ้นมาเป็นร้อยเนี่ย อย่าใช้คำว่าลดค่ะ
ลดสิบชั่วโมงก็บุญหัวแล้ว
นะคะ นะคะ ลดแบบนะคะ รถแบบอีหยัง อีหยัง
รถแบบรถเฉย
ไม่ลดอาจแย่กว่า
ๆหุย เอออย่างน้อยก็ลดนะเธอ
สองร้อยต้องมาแล้วปอ
เคลเพียน
เสียงสคริปต์เท่ากับตอนลุงนอนนอกบ้าน
เออจริง
อ่ะ
ให้ลุงไปนอนนอกบ้านดีกว่า
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คืออัปเดตนะคะทุกคนใครที่แบบว่ายังไม่อัปเดตข่าวนะคะก็คือช่วงนี้ลุงกับเจ้อยู่ที่ระยะดูใจนะคะถ้าเอ่อกูสิ้นเดือนกุมภาพันธ์เมื่อไหร่แล้วแบบว่าเจ้กับลุงความรักมันยังแบบว่ากระท่อนกระแท่นนะคะเจ้กับลุงจะเลิกกันจริงๆนะคะอันนี้เรื่องจริง
หกร้อยก็ต้องมี สองร้อยต้องมาแล้วปะ
อันนี้อัปเดตให้ทุกคนรู้ก่อนอัปเดตให้ทุกคนรู้ก็คือ ไม่ใช่ทะเลาะกันนะแต่ว่าเป็นการแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร คุยกันนะทุกคนเพราะว่าแบบ เจ้กับลุงแบบว่า
หุยสี่พันเพชร
ไม่ไม่ค่อย
ว้าวเจ๋งดีนี่
ไม่ค่อยเหมือนเดิมนะฮะเจ้กับลุงไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็เลยคุยกันว่า
จริงปะ
ถ้าสิ้นเดือนกุมภาแล้วแบบว่าความรักช่วงนี้มัน
ว้าวว้าว
ไม่ดีขึ้นก็อาจจะ
ลองเล่นในคอม
แยกย้ายกันไปเติบโตนะจ๊ะ วอแซด เลิกกันนั่นแหละ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะ เล่นในลองเล่นในคอมอ๋อโอเค
เล่นด้วยดิป้า
มาไฮไลท์เหรอ ใช่ไหมเมอร์ ใช่ไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ตามนั้นนะครับทุกคน
ใช่อาจจะเป็นเพราะชุดรัดเกิน
อาจเป็นเพราะชุดรัดเกิน
ชุดรัดติ้ว
อึดอัดใช่ไหม
เล่นด้วย
มาดิ ห้องไฮไลท์นะฮะสร้างไงวะเนี่ย ปิดอะไรบ้างนะห้องไฮไลท์อะ
ตาหนึ่ง
ฮะ
ตาหนึ่ง
ใครก็ได้มา
ตาหนึ่ง
มาไฮไลท์นะไฮไลท์นะเจเพชรไม่เจอกันนานเลยจริงไม่ได้ไม่ได้นี่นานเลยเฮ้ยเธอขนลูกทำไมเต็มไปหมดเลยวะเต็มหน้าเต็มอะไรเขาไปหมดเลยนะต้องนะ
แต่แล้วมันมี เอาทิชชู่ดึง
ขนโคโค่เต็มหน้าเลยว่ะทุกคน
ชุดในผ้าห่ม
เนี่ยดึงออกตลอดเวลาเลยเนี่ยมีแต่ขนแมว
ชนะได้สิบล้านเพชรห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
น่าจะที่ทาครีม เอ้ยทาเช็ดตัว
ดูดิ ดูดิดูดิ
เออเช็ดตัวแล้วมันเป็นขนนะ
นี่ขนแมวอ่ะ
เพชรพิงไหวเปล่าไฮไลท์อะ
ดูดิ
พี่เพชรไม่เล่นสิพี่เพชรดูพี่เพชรเล่นไม่เป็น
นี่มันไม่เล่นเขาไปสร้างห้องให้
มีขนเกินไหม
ว่า
ขนอย่างอื่นไม่มีโกนหมดแล้ว
ไฮไลท์เหรอโหมดนี่ไงมีโหมดไฮไลท์
เหลือขนคิ้ว
เลือดสองร้อย ไปปกติ
มา
จำกัดกระสุนอ่ะปกติอ่ะเอาแค่ยิงหัว
กู comeback แล้วเว้
พี่เพชรไหวเปล่าไฮ
นะนี่
ย
ไลท์อะ
นี่แค่ยิงหัวนะครับ
comeback แล้วเว้
ยิงหัวเท่านั้นจะสร้างความเสียหายได้อ่า
ย เฮ้ยบอกโปรเจกต์ปีนี้ก็คือเจ๊จะแบบว่าทำ Free Fire มากขึ้นอันนี้ของจริงนะทุกคน
พี่เพชรหนูมีเรื่องจะบอกแต่หนูไม่รู้ว่าพูดออกสตรีมได้ไหม
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ Free Fire อย่างเดียวนะ
อ่ะสิบเอ็ด
คือหนูสวยมากสวยที่สุดในไทย
อันนี้พูดไม่ได้พูดไม่ได้ออกอากาศไม่ได้พูดไม่ได้เรื่องเรื่องที่เองสวยกันไปออกออกออกไม่ได้
อ่ะรหัสห้อง
มา
กดกดรหัสห้อง กดรหัสห้องหนึ่งหนึ่ง เออ
ให้สร้างมาโอปะ
ให้สร้างให้ไหมสร้างแล้วสร้างแล้วมาครับรหัสห้องรหัสสิบเอ็ดนะจ๊ะรหัสห้องรหัสสิบโอ้โหสี่สิบแปดคนเลยเหรอไฮไลท์บ้านอะไรรหัสเอ้ยไฮไลท์บ้านอะไรห้องใหญ่ขนาดนั้น
นี่ไงสร้างแล้ว เขาสร้างเขาทำใหม่แล้วแบบใหญ่ไฮ
ใช่เหรอ
อันยอ
ไลท์ได้ไง
ไม่ใหญ่เวอร์ อ๋อ
มีงานอีกตอนไหนอะ
หกสามสี่ห้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ด
ยายรอก่อน
หกสามสี่ห้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะจ๊ะ
หมายถึงงานอะไรเมื่อ
มีงานอีกตอนไหน งานอะไรวะ งานอะไรวะ
งานเกมเหรอ
อันยองเอ้ยพี่แอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยายรอก่อนก็มาดิหลานเลิฟ มาดิครับรหัสสิบเอ็ดครับรหัสสิบเอ็ดรหัสสิบเอ็ด
<laughs> อุ้ยไปไปด้วยเลยไปด้วยเลย
รหัสสิบเอ็
เชิญหน่อย
อยากไฮไลท์ว่า
ด รหัสสิบเอ็ด รหัสสิบเอ็ดเชิญหน่อยได้
เชิญเชิญ
คนสองตึง
คนสองกากครับผม
อาจจะยัง
เฮ้ย โอ้ยว่ะเมื่อเล่นใน
ยายอย่ามาเรียกผม
อุ้ยทองอลาม
คอมว่ะ เกินไปเปล่าวะ
เข้าสองคอควายนอนหนูห้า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 
เอาใครออนหาไทย
<laughs> ไม่รู้ไม่ให้ใครเล่นไม่รู้
หกสามสี่ห้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ดครับหกสามสี่ห้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ดหกสามสี่ห้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะจ๊ะ
มาเลยดีกว่า
ผมตึงห้าร้อยห้าสิบห้า
หัวใจมันอ่อนอูเอลีอาอาอูอู
สาเหตุที่ไม่มีขนนะคะ เพราะว่ากำลังคลินิก มีเครื่องเลเซอร์กำจัดขนกำนำคลินิก และกำนำคลินิก
<laughs>
ยายเรียกผมหลานผมขนลุกเลย แอดถูกต้อง
กำลัง
มึงอยากมึงอยากอย่างอื่นลุกมากกว่าขนไหมล่ะ
ไม่มีอะไรทำค่ะ
มาครับผม
ต้องกำนำกังกังนำคลินิก
กังนำ
กังหนำจังหนำ
มา โอ้ยมีกันอยู่แค่ห้าคนเอง
มีห้าคนดีไหม
จริง มีกันแค่ห้าคนเองเนี่ย ปิดฟีดจัดเลย อ๋อ ลืมเปลี่ยนเกมว่ะ ขอโทษนะ
พร้อมพร้อมไฮไลท์ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
กดเลยห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ใช่หรอ
รีบเหรอ
บ้า รีบเหรอ เจ้าคือรีบแท้
อุ้ย
มาครับ รหัสสิบเอ็ดนะห้องไฮไลท์นะ
ภาพสโลว์ค่ะ
เออลืมลืมภาพ slow เหรอ
ส่วนส่วน หึไม่รู้ดิ
ภาพ slow เหรอ
ส่วนใครอยากปัดเป่าลุงนะครับเพราะว่าลุงเป็นอสูร
ฮะ
แต่ช่วงนี้โกโจไงโกโจกำลังเข้า
เห็นแค่นี้อกอก
Free Fire
มันเข้าตรงไหน เข้าตรงสร้างห้องนะ
สร้างห้องครับ
โดนสิบบทที่เพชรตีลังกาสองร้อยแปดสิบรอบได้ไหมคะ
โอ้โห เมื่อกี้หนึ่งร้อยยังลุกห้าร้อยยังลุกไม่ไหวเลยเมื่อกี้
พันห้าได้ไหม
มันเวียนหัวนะทุกคนวันเนี้ย
เมื่อกี้สโลว์
เมื่อกี้ slow น่าจะเน็ตเจ้าแล้วแหละ
อืม ห้อง
เล่นด้วยเข้าเรียกห้องมาเลยครับ
เข้ามาเลยครับผม ห้องไฮไลท์นะฮะ
เกมไม่ได้ครับเพราะว่าทีมเขาปัดแล้วเป็นอะไร
ใช่หรอ
ใช่
เอ้ย อัปเดตว่ะ เอาจริงไม่รู้เรื่องเกมเลยตอนเนี้ย รู้แค่ว่าโกโจจะเข้าแค่นั้นแหละ รู้แค่นี้เลย ใครบอกเป็น creator ไม่รู้เรื่องทุกอย่าง เพชรยังได้แค่สี่พันอยู่เมื่อกี้ ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่สี่พัน
ผมกำนะห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เพชรยังได้แค่สี่พันอยู่เมื่อกี้เพราะว่าทำทำกิจกรรม creator ไว้ แต่เพชรรายเดือนไม่ได้วะไม่ได้ทำงานเลย
<laughs>
มาหาผมชื่อสไนมาเลยสไนเข้าห้องมาเลยดีกว่า
หนูสวยที่สุดในโลกส่วนตัว
เลขห้องหกสามสี่ห้าหนึ่งเก้าแปดเจ็ดนะครับรหัสห้องรหัสสิบเอ็ด
สวยที่สุดในโลกส่วนตัว
รหัสห้องรหัสสิบเอ็ดนะครับรหัสห้องรหัสสิบเอ็ดเฮ้ยแต่จะมีกิจกรรมอยู่นะจริงๆอยากจัดกิจกรรมมากเลยเพราะว่าวันเด็กไม่ได้มา stream อะ
อ่า
วันเด็กพาลูกไปเที่ยวแล้วแบบไม่ได้มา stream อะ
ทำไมคนใน TikTok มีแต่คนแปลกๆ
ก็
มึงไง
แปลกเหมือนมึงอะ
<laughs>
ก็คนเหมือนกันมันก็อยู่ด้วยกันได้อะมึงก็ถึงได้อยู่กับกูได้อะ
ลุงไหวเปล่าลุง
อะ
ลุงไหวเปล่าลุง
เฮ้ยมาเลยดีกว่าถึงลุงจะไม่ได้เล่นประมาณครึ่งปีก็เถอะ
เวอร์มากแม่งวันก่อนกูยังเห็นเล่นอยู่
<laughs> เล่นใน stream ไง
ผมก็แปลกนะก็ถึงได้บอกว่าอยู่ด้วยกันได้
เออ
พาโยไปไหนมาโอ้ยไปสองที่ไปหันไอ้ไปนี่ไป
พอครับ
คนห้าบูด
ทูปะเตมีก่อน แล้วก็ไอ้ไม่ทูปะดิเขาเรียกว่าอะไร
จริงเหรอพูดถูก
อนุสรณ์สถาน
อนุสรณ์สถานก่อนแล้วก็ไปทออีก
สวัสดีครับ
แล้วว่าไม่จะไม่เอากับใครทั้งนั้นจะเอากับลุงคนเดียว
เฮ้ยอ่ะ หมายถึงสู้
ก็สู้กับลุงคนเดียว
อ๋อ
จะไม่สู้กับใครหรอกจะยอมแพ้
เออ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณผู้ติดตามใหม่ด้วยนะคุณติดตามมีรูปขึ้นจอมีชื่อขึ้นจอนะครับผม ฮะยิงหัวหรือตัวไฮไลท์หัวดิ
ยิงหัวหรือตัวครับ
ลุงคิดอะไรอ่ะลุงคิดอะไรอ่ะ
อ่ะ อะไรอ่ะ
เมื่อเจจะสู้กับเตอร์
อ่ะ หมายถึงสักหมัด
เจลงมาเล่นด้วยเลย
มาหมุ่งมาหมัดอะไรเจ๊
ซิริ
เจ๊ฉีดยาแล้ว
ลงมาเล่นเออเธอลองลงมาเล่นได้นะ
ใช่เหรอ
เออเพราะมันยิงตัวไม่ตุย
แอดสิตัวห้าร้อยห้าสิบห้า
มันไม่เห็นนะ
อ๋อถ้าถ้าเธอตุยใช่ไหมมันก็จะจับแค่คนที่ยิงเธอ
ก็ใช่ไง เล่นอีกอย่างเล่นคอมไม่เป็นอะ
อ๋อเออเออมันเล่นไม่ได้อะขนาดลุงยังเล่นไม่ได้เลย
เล่นดีไหม
เล่นนี่มาดีมาเหอะพี่พิงจะไหวหรือเปล่าพี่พิงไม่ได้เล่นอะดิ แต่ลองก็ได้นะอยากให้
พี่เพชรดู
แอดเอ็น
ลองไหมล่ะ
พี ขีดล่าง
เหรอไหวเหรออ่ะลอง
เอ็นวี เอ็ม เอ็นเอ
ได้นะ
ดูลองดู
ซีอีสิบ
อยากให้ลองก็ลองอ่ะลองได้มาดิมา
เอออุ้ย
ไม่เอาดีกว่า
มาด
ทุกคินชอบเลยเนี่ย
คนอะไรสวยๆคนนี้ง่าย
ใช่คนนี้
หัวใจมันชอบเธอแล้วทำไมบ้านแดงปิดปิดบ้านแดงคนไม่ขึ้นเลย
มา เออว่ะทำไมบ้านแดงคนไม่ขึ้น
อาจจะต้องทำใหม่
ขึ้นใหม่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คนที่ยี่สิบบูด
เพราะเขา